สวัสดีครับ กลับมาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ เป็นตะวันมีทองคนดังแห่งย่านบางนานะครับผม แล้วก็คุณเกียร์นะฮะ ตัวตึงย่านอะไรนะจตุจักรครับผม
รามอินทราอา
จตุจักรจตุจักร บ้านอยู่รามอินทราเดี๋ยวชอบไปเตร่แถวจตุจักรนะ
อืม
อ่ะต่อเริ่มเลยครับ ใครก่อนใครหลัง
เขามาเตะอยู่แถวท่าอิฐนี่
เปิดห้าครับ
<laughs> อ้าวไป วันนี้อยู่กับผมแล้วก็คุณตัวออนบอร์ดนะครับที่จะมาคุยกันสดๆ
ครับ
ข้างๆ คอยก่อกวนคู่แข่งกัน
ขอบคุณคู่แข่ง
ตอนนี้เลย
อ้าวเมื่อกี้ครับผมทางด้านฝั่งอุตาครับลงเป็น
เฟสต้า
เฟสต้าครับเสิร์ฟเป็นกิวเตโซโลขึ้นมือ
ของใหม่
ของใหม่
ถ้านึกถึงของใหม่ต้องนึกถึง
Turbo on board ครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
มีจำหน่าย ครับ
อ่า
แต่ของหมดไหมไม่รู้
ไม่รู้
ครับผมทักมาก่อนแล้วกัน
อืม
อุ้ยอันนี้ก็ ของดี
ของดีหายากหายากวันนี้
ครับผม แต่หาได้ที่
Turbo on board
ขอบคุณมากครับ อ่ะไปกันต่อครับ แม่งมาจากไงไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ ใช้นามิ search นะครับท่านผู้ชม
ไอ้นามิเซิร์ช
5,000 leader ครับ
โอเคฮะ อ้าวแล้วเข้า turn ตะวันตอนไหนวะเนี่ย
เข้าเทิร์นตะวัน
อ่ะไปครับ
เอาละครับแล้วก็เทคของอุตาครับผมบอกว่าทิ้ง character ฟิล์ม
ฟิล์ม
หนึ่งใบจากมือครับผมเอาลงที่ดง deck หนึ่งใบมา rest
ของโลกลูฟี่ครับเปิดสามครับ
อ่า
ครับผม เป็นการแรมด้ง
เป็นการแรมดง
แต่เสียมือ
เปลี่ยนมือเอาละครับ
เอ๊ะ มันทิ้ง character อย่างเดียวหรือทิ้งอีเวนต์ก็ได้ครับ
อีเวนต์ก็ได้ครับขอให้ติด
โอเค
แค่จริง
อืม
ขอแค่ติดฟิล์ม
ติดเผาฟิล์ม
ๆจั่วฮะ
ไปฮะ ตะกี้ลบพลังเป็นแค่ของแถมเพราะ character ตั้งอยู่แล้ว
อืม
อืม
ถ้านอนที่ฟูเอต้าตีซ้ำเลยนะตะกี้
โดนละ
ครับผม น่าเสียดาย ไม่เป็นไรฮะ เป็นแผนของตะวันมีทอง แบบนี้น่าจะเจออาจจะมีไคโด9นะ เด็กของอุตะแดง
อ่า ไคโดเก้าฮะ
ไคโดไง ไคโดไล่9อุตะ
พ่อหรือเปล่า
ไคโด
อ๋อไคโด
ไอที่มันลงมาลัสเลย
ไอ้สีม่วงสีม่วง
ใช่ เฮ้ย แต่ช็อตนี้ครับ เอาละฮะ
มาคิโนะปั๊มพลังให้ครับ
เจ็ดลีด
ผมเหมือนจะเห็นว่าเป็นเหยื่อของฟูเอต้า
เหยื่อเฟสตา เป็นทั้งเหยื่อเฟสตาเป็นทั้งเหยื่อลูฟี่
ครับผม อ่ะ ไปครับ
เจ็ดลีดครับ
แต่เรียกว่าเร่งเวฟเร่งเวฟ
อ่ะ 7 lead ฮะ เร่ง wave โซโลต้องเร็ว ไปฮะ ต้องขอ 3,000 กันเลยทีเดียว แต่อันตรายนะฮะ การทิ้งมือเรื่อยๆนี่ มือก็จะหมด
มือก็จะหมดแต่ถ้ารับเลือดมันเรื่อยไลท์ก็จะหมดเหมือนกันครับ
ครับผม อ่ะ เลือกสักทางหนึ่งจะเอาทางไหน
ต้องเลือกสักทางแต่เลือกจะรับครับ
อ้าว ไปฮะ เก็บมือไว้ก่อน 7,000 มันแรงไป
เก็บมือไว้ก่อน
เข้า turn ของตะวันมีทองฮะ ต้องดูว่าจะแก้เกมอย่างไร แน่นอนฮะ เหมือนเห็นอนาคต
เหมือนเห็นอนาคต
แน่นอนครับเฟสต้า
เฟสเตอร์ เฟสตาไปแล้วครับ
ตีมากิโลครับผม
อดใจไม่ไหวจริงๆต้อง
คือเห็นพลังศูนย์เนี่ยจริงๆตีได้ เพราะอีกฝ่ายก็ศูนย์
ตีได้ตีได้ใช่จริงๆต่อให้อีกฝ่ายยืน5,000ระยะ5ดวงเราก็ตี5,000
โอเคครับ
อื
เยอะเยอะไปนะ แล้วลูฟี่ตีนะ อุ้ย
ลูฟี่ตีครับเลือกปกป้องครับ
เอาแล้ว แต่กาดด้วยลุกเลย
น้ำ ตีแล้วก็ทิ้ง
โอ้โห
ทิ้งครับผมเลือกที่จะตีนามิครับ
ตะกี้คือ 5,000 ต่อ 0
ใช่5,000 ต่อ0 โดนลดพลัง
พอนามิโดนลบ 2,000
บล็อกเกอร์ครับ
อุ้ย
และลาย6ครับ blocker ครับ
ดักลัดบูเลต
นะครับบูเลตอันนี้เป็นร่าง
บล็อกเกอร์ฮิว7,000 ครับ
ตอนที่เขาแปลงร่าง
อืม
ใช้พลังของปีศาจแล้วก็กลายเป็นแบบ
ไอ้มดแดง
ดูด เป็นไม่เอา
อืม โอเค
เขาดูดเกาะมา
ครับผม
เอ้ยเกาะหรือเรือ
พลัง 7,000
พลัง7,000นี่ตัวใหญ่คอร์ส6มีการ์ดแล้วเป็น blocker ด้วย
แต่เหยื่อของเกตเตอร์ลิง
ของเกมอะไรแต่
<laughs> มีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นนี่หรือเปล่าอีกเรื่องนึง
เฮ้ย อ้าว แต่ใช้เป็นหมัดเพลิงฮะ
เลือกที่จะลง อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ใช้อันนี้ search มาจากบาร์กี้
อ๋อโอเค โอเค มัวแต่คุยไม่เงย ไม่ได้มองกระดานเลย เอาละฮะ ดีไม่เจอของเกตเตอริง
อืม
ไม่งั้นพอดีคำ
พอดีครับ
เอาละฮะ ยังไงต่อ แต่มันก็ combo กับอย่างอื่นได้นะ ไอหมัดเพลิง แล้วก็บิต้าเหยียบ
ใช่
นู่นนี่นั่น
แต่ก็มันเป็นการเล่นแบบว่าที่ต้องเสียมือทีละ2ใบ
ครับผม
ถ้าไม่ใช่คองแคตเตอริงยิงเลย
เสียแค่ใบเดียว ดูว่าใครจะมือหมดก่อน
ใช่ครับ
เอาละฮะ แล้วตีไปที่ลูฟี่อย่างนี้แน่นอนบล็อกฟรี
บล็อกฟรีครับ
หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าบีฟ็อก
บีฟอกโอ้
ครับผม ไปกันต่อฮะ
ลาย2 ครับผมเป็นซันจิครับ ยา2ด้งครับตีออก 7,000 ครับด้วยเทคของรีดโซโลนะครับ
แล้วติดลัชนะครับซันจิตัวนี้ แล้วเหมือนจะเทคเลยนะครับ แล้วเหลือไหลเดียวแล้ว
เทคเลยครับเหลือ1 life ครับ
โอ้โห เอาละฮะ บีฟ็อกไปหนึ่งที แต่ว่าโดนซันจิตามเข้ามา
แต่ช็อตนี้ ซันจินอนอยู่ก็น่าจะเป็นเหยื่ออารมณ์ของลูฟี่อีกแล้ว
ลูฟี่คือเป็น searcher ก็จริงแต่พลังสูง 3,000
ใช่
ติดหนึ่งด้งเข้ามา เอ้ย
ลาย9ครับเป็นป้าป้าครับ
โอ้โห เป็นหนวดขาวครับ
7,000 ตีซันจิครับ
7,000ตีเคลียร์เลยครับผม
แล้วไม่ทำเทคนะครับ
ไม่ได้ทำเทคครับไม่ทิ้งมือ
เพราะว่าด้งพอแล้ว
ลงพอแล้วมือพอแล้วแล้วตอนนี้ปั๊มพลังมาจนสูงมากพอที่จะยืนค้ำกับโซโลไว้
จากที่คิดว่าจะเห็นไคโด9อ้อเห็นเป็นป่าปา 9ครับผม
ป้าป้า
แต่จริงๆไคโดก็ป่าปานะ
ป้าป้าแต่เป็นป้าป้าของยามาโตะ
ครับผม
อันนี้เป็นป้าป้าของทุกคน
เยอะหน่อย ลูกเยอะ
ลูกเยอะ
ไปฮะ เข้าเทอร์นูเกียมีบาร์กี้เหงาๆหนึ่งคน เดี๋ยวอะไรนะ หนวดขาวฟันไม่ได้
หน้าหนวดขาวฟันไม่ได้
จากคลิปที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แม่งกูจำยันตาย
หนวดขาวเป็นประเภทฟัน
หนวดขาวเป็นประเภท special
อ้าว ไม่ใช่
ใช่เหรอ
สีม่วงสีม่วง
ฟันเหรอ เอาสีม่วงอ้าวอะไรวะเนี่ยกูเนี่ยทีไอถืออาวุธอย่างเงี้ย
อ๋อสีม่วงสีม่วงโอ้ตาบอดแล้ว
แม่งเสือกเป็น special ดังนั้นผู้ชมต้อง ดู ตะกี้ต้องขออภัยนะครับ เมมเต็มฮะ เลยต้องเคลียร์เมมก่อน อนิจอนาถการช่างฮะ
อืม
ยังอยู่ใน turn ของ
ตี 7นะครับ
อ้อ ตะวันมีทองนะฮะ
อืมเกียร์
เฮ้ย turn ใคร turn เกียร์ โอเค โอเค
เทบิเกียร์เทบิเกียร์
อ่ะต่อครับต่อ อันนี้ให้ลูกเต๋าว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าพลัง 7,000
อืม
โอ้โหนี่ไง
เลือกที่จะตี lead เลยครับผมไม่สนใจ character ไม่แวะไม่อะไรทั้งนั้น
มันยืนกันหมด
ก็ยืนหมด
ตีไม่ได้ ขอ 3,000 ฮะ
ไม่อาจจะมีอีเวนต์เคลียร์ตัว character
2,200
อ๋อ
อ๋อ
ปาเรื่อยๆ
ไล่หนึ่งครับผม
เฮ้ยโอ้โห
ปั๊มพลังให้บาร์กี้ครับและบาร์กี้ทนไม่ไหวครับ
หมื่นหนึ่งลีกหมื่นหนึ่งลีก
มาอีกหนึ่งครั้ง เหยื่ออารมณ์
เหนื่อยลงเฟต้า แล้วตอนนี้บอร์ดของตะวันไม่มีประเภทฟันเลย
โอ้ สบายแล้ว
สบาย
อ้าว
เดี๋ยวไม่บล็อกเลยครับ
อืม
เฮ้ย
บล็อก
บล็อก
โอ
ตายเลยครับ
ได้บล็อก บล็อกได้บล็อกดิบล็อกดิเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
้ลงทุน โอ้ คือรู้ว่าเป็นเหตุผล
บล็อกตายเลย
ลืม blocker ลืม blocker
ทำไมตะวันบล็อกเพราะว่าน่าจะกลัว Double Jump
เทปประจำ
เรา
ครับผม
หรือไม่ก็ลูฟี่รัด
คนนี้ คนนี้จัดการได้
คนนี้ตีคนนี้
อีกแล้วไม่ <laughs> อ้าวไปกันต่อ
แล้วคนนี้
เอา
ตีคนนี้
โอ
3,000 เท่า
ถือ้ดาบเปล่าถือดาบเปล่า
นึกว่าจะใช้ความสามารถ
ไม่ถึง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่จะใช้ความสามารถเผา
โอเค
อาจจะลงปากกาอีกตัวหรือเปล่า
อืมอืมหนักนะ
หนักเลยนะ หรือลูฟี่10
ลูฟี่10อ๋อเพิ่มเวฟเพิ่มเวฟ
แย่พอกัน ครับผม
กันไหนกันหนึ่ง
แจ๊ะๆไปเรื่อยๆ
ไม่ลูฟี่10ไม่แจกมั้ง
5,000 ลีกครับ
ไม่น่าแจกนะ
เลือกที่จะตี 5,000 ครับเช็คมือก่อนครับกาด 2,000
โอ้โห
10,000 ลีกครับ
10,000ดีครับ
กาดในดอกแรกแล้วก็รับในดอกที่สอง
รับในดอกที่2ครับ
ครับผม
และลงเป็นควีนครับผมลาย5ครับลบ1ดงครับจั่ว2ใบและทิ้งมือ1ใบครับ
เติมมือ
เติมมือและเปลี่ยนมือด้วยเปลี่ยนใบบอร์ดทิ้ง
ครับ แล้วไปเลยครับ
กอร์ดอน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกอร์ดอนคนรวยเพราะว่า
กอร์ดอนเลย
มันมีเวอร์ชันคนจนออกมาแล้ว ไม่ใส่ โชว์ว่าตัวเองมีฐานะ
อ๋อและลาย5ครับเป็นกิวเตโซโลครับ
ครับผม
กิวเตโซโลตัวนี้บอกว่าเมื่อตีครับผมลบ2ดงครับจั่ว2ใบไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นเสียแค่ดง
-2 ดงดังนั้นใช้ตอนช็อตที่ 10 ดงเนี่ย
10 ดงก็จะวน
อย่างคุ้มแต่ถ้าใครมี3ดงแล้วไปตีด้วยกิวเตโซโลนี่เจ๊งนะ
แห่ <laughs> คุณก็จะเล่น 3ดงไปเรื่อยๆ
อันนี้ต้องระวัง ครับผม
เฮ้ยตอนนี้พี่เกียร์เริ่มมองหาแต่วิธีปิดแล้วครับ
ตาคุณเกียร์ครับตอนนี้ ครับผมเฮ้ย
เดโบจัมครับผม
เอาแล้วฮะ
ไปแล้ว1ช็อตครับ
น่ากลัวแล้วนะฮะขู่กันตั้งแต่เนิ่นๆแต่ว่าตะวันมีทองเหลืออยู่1 life
ยังมี1 life ครับแปลว่ายังไม่จบ
สบายๆ
turn นี้แน่
ครับ Double Jump เนี่ยใช้แล้วจะใช้กับ character หรือ leader ที่เป็นหมวกฟางปุ๊บ
ใช่
blocker จะใช้บล็อกไม่ได้
ก็จะโดดสามารถกระโดดข้าม blocker ได้
ครับผม
มือกี่ใบนะน้อง
ตอนนี้มือมี5 ใบ
มือเยอะ
มือมี5ใบ
แน่นๆเริ่มคิดแล้วครับจะทำไงดี
อืม มือแน่นไป
<laughs> มือแน่นไป
มือแน่นจัง
แต่เนื่องจากว่าบอร์ดมันเป็นบาร์กี้เพราะงั้น Devil Jump เมื่อกี้ไม่สามารถบับบาร์กี้ได้
ต้อง buff แต่ leader เท่านั้นตอนนี้นะฮะ ยังไงดีครับสำหรับคุณเกียร์เริ่มคิดแล้วนะฮะ ตะวันก็แจะการ์ดเล่นรอแล้วนะครับ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ชุบมีกี่ด้งครับเนี่ย9ด้ง เล่นได้หลายอย่าง และรวบ6
รวบ
อ๋อเขาหยิบลูฟี่ไปนี่หว่าต้นเกม
5
5
เฮ้ย
5
ด้ง
ลูฟี่
โอเค
ครับ
ไลฟ์ไปนี่หว่า
5ครับเพราะ1ด้งเสียไปที่โซโลแล้ว พลัง 7,000 บวก2ด้งเป็น 9,000 ฮะ
9,000ครับผมเลือกที่จะ ตีไปที่ไหนครับ
ลูฟี่ตัวนี้ก็ไม่ต้องติด double jump ก็ได้ เพราะมีเอฟเฟกอะไรครับ
แต่ต้องยัด2ดวงครับจะสามารถตีข้ามทะลุตีข้าม blocker ได้
โอ้โหใส่สุดเลยครับผม
ใส่สุดครับ
หนึ่ง
ที่ไหนครับ
หลีกครับ
10,000 ฮะ
10,000 leader ครับ
เฮ้ยถ้ารับช็อตนี้อันตราย
อันตรายแต่ตอนนี้โดมพี่เกียร์ปิดแล้วหมดแล้ว
อ่ะ
ครับผม
6,000 หลีกครับ
เพราะงั้นเหลือแค่ 6,000 ครับ
โอเคจบครับ
แล้วก็ผ่าน turn ฮะ
ช็อตนี้ต้องมาดูว่าตะวันจะเล่นเป็น play safe หรือว่า play ปิดเลย
ครับผม จะปิดก็ปิดได้เลยนะ
อืม
ถ้าปิดก็ปิดได้เลยถ้าปิดได้
เอา5ด้งเสียบที่เฟต้า
5ดวงเสียเฟต้า
นะครับผม
ตีจบ
อย่าทำตามนะครับ <laughs> คุณเกียร์ยิ้มเลย เสีย5ด้งกาดปลากาดใบเดียว
ใบเดียว
แห้ง นะมาฮะ ถ้าจะเล่นเวเซฟเนี่ยก็อาจจะไล่อะไรสักหน่อย หรือติดด้งตีสักหน่อย แล้วก็เอากิวเตโซโลลบด้งหาของ
ใช่ หาของคือตอนนี้ด้วยความที่ว่ามีกิวเตโซโลอยู่บนสนามมันทำให้แบบว่าเราสามารถที่จะเพิ่มมือได้
ครับผม
อย่างน้อยๆ2ใบละแน่นอน
ยิ่งได้กาด 2,002 ใบนี่ อิ่มๆ
อิ่ม
เหมือนได้เรดิคอลบีมแบบไม่เสียด้งเลย
ใช่แต่ว่าช็อตนี้เราต้องมีปัญหาคือถ้าเราไม่เคลียร์ลูฟี่ตัวนั้นลูฟี่ตัวนั้นจะตีไรเรา
ครับ
แล้วเป็นตัวปิด
จริงๆเนี่ยถึงไม่มีลูฟี่นะ double jump จากโซโล
เดี๋ยวจำที่เสิร์ฟไป
ก็มาแน่ ดังนั้นอาจจะต้องนับมือแล้วกันเวฟ
ลาย5 ครับลงเป็นกิวเตโซโลครับกิวเตโซโลตัวนี้บอกว่าเมื่อลงมาครับ-1ด้งครับหยิบ
14,000 ได้ไหม
character BP ไม่เกิน 4,000
การ 2,000
2 ใบ
ไม่คอสี่
คอสอ๋อไม่เกินคอส4
ครับผม ขึ้นมือ
ไม่เกินคอส4ขึ้นมือได้2ใบเมื่อกี้หยิบไปการ2,000 2 ใบ
เปิด 2,000
เอาละฮะ แล้วตีไปเลยครับ
แล้วตีครับ
6,000 เท่ากันฮะ
6,000 เท่ากัน
แล้วเก็บ2ด้งฮะ
เก็บ2ดงจั่วเพิ่มอีก2 ใบเท่ากับว่าเธอนี้ตะวันเนี่ยเท่ากับเหมือนมีมือเพิ่มมา5ใบ
โอ้โห โอ้ใช่เลย จัว1 กิวเตโซโลตัวนี้2
2 แล้วกิวเตโซโลอีก 2
แล้วก็กิวเตโซโลโอ้โห double กิวเตโซโล
double กิวเตพลังแห่งเงินทอง
ครับเลย
ครับ สมชื่อตะวันมีทองฮะ สักพักจะเป็นตะวันมีใจ
เอ้ย
อ่ะทำอะไรไม่ได้ดูเลยกู อ่ะ กาดไปครับ อ๋อใช้กิวเตโซโลตีเข้าไปที่ลูฟี่ ให้เป็นตัวใหญ่เลย โอทามะ กาด 2,000 เอาละฮะ ต้องดูว่าจะ จัดการลูฟี่อย่างนี้ ตัวนี้ยังไง
ยังไง
กับดงที่เหลืออีก กี่ดงครับเนี่ย
เหลืออีก4ด้งครับ
อันนี้คืออะไร
อ๋อด้งเปิดทิ้งไว้
5 ดง
5ด้ง
ครับผม
เพราะเมื่อกี้ใช้5ด้งในการลงคิวเตที่เหลือมันเป็นลบด้งลบ
โอเค ชึบชึบ เริ่มเครียดครับ ตะวันมีทอง
แต่พี่เกมมีใจ
อืม
ครับผม
แบ่งการ์ดมาสักใบ การ์ดเยอะจัง มือเต็มเลย
ตอนนี้คุณเกียร์ไม่ต้องการการ์ดอะไรแล้วฮะ รออย่างเดียว ยัดดงติด double jump
เอาละครับ หนวดขาวทนไม่ไหวครับตีออก
ต้องการการ์ด
สอง
12,000
กัน
ระเบิดครับ
ต้องการการ์ดกัน
เอฟเฟกต์อีกหนึ่งอย่างของหนวดขาวคืออะไรครับ
ตี
ยัด 2 ด้งครับผมสามารถ
นี่ระเบิด
KO character ที่มี BP ต่ำกว่า 3,000 หรือ3,000 หรือต่ำกว่าของคู่แข่งได้1ใบ
นั่นคือบาร์กี้ แล้วปล่อยครับ
บาร์กี้
กาดไม่ไหว
กัดไม่ไหวช็อตนี้
แล้วไปครับ เอา blocker เสียบหนึ่งด้งไว้
กัน
ช็อ
ป้องกันเจ็ตพิ
ไม่เท่า
ตเจพิทัล
ทอล พอถ้าเกิดเจ็ตออกนี่
บล็อกเกอร์หายอีกวุ่นวาย
แห้ง
5,000 ลีตรครับเทคครับทิ้งฟิล์ม
ทิ้งฟิล์มครับแลมโดงคือ
ต้องการ10ด้งใน turn หน้า
2,000 2,000
ผ่านเถอะนะเปิดสอง
เอาแล้วครับ
เอาละครับ
อืม โอ้โหดง
แปะไปครับ
ดงด้วย
เปิดสองลงมือแปะ
เปิด2 ด้ง
2 ลงมือ8ครับตอนนี้ต้องมาดูว่าพี่เกียร์จะเลือกเวไหน
โอ้โห
ปิดไปเลยไหม
หลายคนอาจจะคิดว่าอูตาเนี่ยเป็นเด็กที่มือน้อย แต่ดูอย่างตะวันมีทองฮะ
ตะวันมีมือ
ครับผม ตะวันมีกาด 2,000
ที่แน่ๆเราก็เห็นแล้วว่าเขา search ขึ้นไปแล้ว2ใบ
ครับผม
เก็บขึ้นมาแล้ว2ใบที่เหลือเราไม่เห็นเลย
เก็บจากหลุม ปั๊บ คุณเกียร์ลืมไปแล้ว
พี่เกียร์เลยไปแล้ว
ครับผม ถ้าแยกด้งอย่างนี้แสดงว่าเล่น VC
ใช่ครับรวบปุ๊บตีเลย
ก็จะมานั่งแยกทำไมวะเนี่ย
บล็อกเลย บล็อกเลย
รวบปุ๊บตีเลย
แต่ถ้า save มากนี่ก็อันตรายนะ เพราะว่า
ใช่เพราะว่า turn หน้าฝั่งนู้นก็มี wave มากพอที่จะปิด
ไอ้กิวเต2ตัวเนี่ยตีแรงนะ 6,000 6,000
ใช่ แต่อย่างว่าครับมันเป็นตัวที่ลาย5
ครับผม
มันอาจจะต้องเล่นแบบกลางเกมขึ้นมานิดนึง ไม่ได้รวบไม่เร็ว
แต่รวบดงนี่ เจอโบเลอร์เบส double โบเลอร์เบส
โอ้หวานเจี๊ยบ
แห้งเลยนะ
Double beam
เออ double เรดิคอลบีม เขาเป็นแดงม่วง
แดงม่วงใช่
ครับผม
บีมยังไม่ออก
นะฮะยิ่งพูดคุณเกียร์ก็ยิ่งเครียด
เคลียร์
บีมยังไม่มาสักใบครับ <laughs>
ไอ้บุญที่ต่ออยู่ข้างหลังก็เมื่อไหร่จะตากูสักที เครียดกว่า
ต่อคิว
ต่อคิว
น่ารัก
นะฮะยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกับคุณมีบุญนะครับผม
อ่ะลบ 4,000ครับ
กับยูเนียนอารีนา
เอาละครับ
เหลือ6,000
นักเลงแถวพระนั่งเกล้านะครับ
อ้าว พ่อโดนหน้ายู่แล้วอย่างนี้
โอเคตี
แล้ว อ้าว
แล้ว
เลือกที่จะตีพ่อ
ไม่รวบนะฮะ
7,000 ตีหนวดขาว
ครับ
แปดแปดอ๋อเจ็ดเจ็ดโทษโทษแปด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 
7 ครับ 8 8
โอเคตะกี้ใช้หมัดเพลิงลบพลังไป
อืม
ใช
ก่อน
่
เหลืออีก
ห้าดง
มันคืออะไรครับเนี่ย
เหมือนจะไม่ได้เล่นเวปิดครับผม
ครับ
เรียกว่าที่จะเคลียร์ตัวหนวดขาวก่อนเพราะว่าถ้าเคลียร์หนวดขาวได้ ตัว character อื่นมันจะไม่ได้ตัวใหญ่จนเกินไป
ใจหนึ่งก็อยากรักอีกใจหนึ่งก็จะตายแล้ว
อืม ครับผม
อีกใจหนึ่งก็จะตายแล้ว
เฮ้ย
อืมนั่นไง
หนึ่งด้งฮะ
Radical Beam ครับกาบบวก 4,000 ครับ
ตะกี้เป็นการตีเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะฮะ
เป็นตีการ
8 ต่อ 6
ตี 8ไปตีใส่ 6,000 เพราะว่าเมื่อกี้ลบ
โอเค
4,000 ไปครับ
ครับผม ให้บีมไปเลย ตอนนี้คุณเกียร์เริ่มซีดแล้วนะฮะ
ซีดแล้วครับ
ไม่แน่ใจกล้องจะได้ยินเสียงไหม แต่ซีดไม่หยุดเลยนะฮะ
หรือว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้พี่เกียร์ต้องการขอ blocker กันแน่
นั่นน่ะสิครับ เพราะถ้าได้ blocker ปุ๊บ อาจจะตาม
อาจจะมีวิธีตามวิธีอื่นนี่ครับ
นี่ไงครับ
โซโล
6,000 ครับโซโล
6,000
ตอนนี้โซโลยืน 6,000 ครับแต่ถ้าบวกอีกหนึ่งโดจะกลายเป็น7ไม่รู้ว่าพี่เกียร์จะเติมโน่หรือเปล่า
หรือจะเก็บไว้
เก็บไปกาด
ใช้ Radical Beam พูดไปก็เหมือนขู่เข้าไป
เหมือนขู่เข้าไป
7 ครับ
7,000 ตี
ป้าครับ
6,000 ครับขอกาด 2,000 ครับซึ่งมีอยู่แล้วในมือนะฮะ
แล้วเหมือนจะผ่านเลยนะครับผม
แล้วเปิดหนึ่งด้งครับผมช็อตนี้
กับมือที่เหลืออยู่3ใบฮะ ต้องดูว่า Uta แดงม่วงจะสำแดงฤทธิ์ได้ไหมครับเธอนี้ กับตะวันมีทอง
คราวนี้ต้องมาดูว่าตะวันจะคิดเวในการตีเท่าไหร่
เฮ้ยแล้วบิดมาแล้วครับผม ว้าว
บิด5กิวเตโซโลครับผมขออนุญาตเก็บกาด
เป็นกิวเตฮะ
2,000 ขึ้นมืออีกแล้วครับ
แล้ว6,000ตีครับลบสองก็
วนเวียนไปเรื่อยๆครับ
วนเวียนไปเรื่อยๆครับ
วน วนสุด
แล้วก็
โอ้โหไม่กลัว เดโบจัมป์เลยนะฮะ
เพราะว่าคิด
แสดงว่ากาดไหว
ว่าการเก็บกาด 2,000 มาเติมมือเยอะๆเนี่ยน่าจะทำให้ช่วยกันเดบิวต์จำได้
ครับผม
เพราะว่า
อันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันเลือกได้ไอตัวนู้นอ่ะมันทำมันแล้วแต่กอง
ของดีครับของดี มันเลือกได้ ทำที่ ใช่ทำหน้าที่จั่วคนนี้คือทำหน้าที่เลือกเลย
ก็ดีเหมือนกัน
ก็ดี
ถ้าอยากได้ต้องไปหาที่
Turbo on board ครับผม
ขอบคุณมากครับคุณตวย มาดูเกมกันต่อฮะ ฟึบ มีการสลับตำแหน่งนิดนึงนะครับ
6ลีครับ
6,000 ครับ ไม่มีเทคอะไรทั้งนั้น
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวัง
อุ๊ย ครับผม
กิวเตตัวโซโลตัวนี้ล็อก lead นะครับความสามารถ
อ๋อ ต้องไปลีดฟิล์ม
lead ต้องเป็นติดชื่อฟิล์มครับ
5 ลีครับ
ครับผม แชงฟิล์มได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อแชงม่วงฟิล์มบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามีตัวนี้
หมื่นลีครับ
ไปเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับช็อตนี้มี
เฮ้ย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 
อย่า
อะไร
เจ็ดคิดท่อหรือเปล่าครับ
นะ อย่านะพี่เกียร์อย่านะพี่เกียร์อย่านะ
เอ้ยแล้วไป แล้วก็ double blocker ครับ
ตีครับจั่วสอง
เลยที่จะลง blocker 2ตัว
อุ๊ย แต่แบบนี้
ทิ้งท่อครับ
ด้ง tap out
ล้มแท็บเอา
สำหรับฝั่งตะวัน
แปลว่าไม่มีอีเวนต์หรือเปล่า
ตัว
มันยังมีอีเวนต์คอศูนย์ที่สามารถไล่ฟรีจากมือได้
ครับผม
นะจบไปเลยละกัน 14,000
แต่แบบนี้เอาละฮะไม้ตายของคุณเกียร์ใช้มาเนิ่นนานตั้งแต่เปิดร้าน
พี่เกียร์เลือกที่จะ
Turbo on Board แล้วตี 14,000 ครับ
14,000 ใส่ leader ครับ
9 11 12 13 13นะ14แป้งจัวบอล
14พอดีครับผม
14พอดีกาดไม่อยู่
ไอ้จัวบอด
ไม่อยู่ฮะคือตีมา14แล้วมีการ์ดเติมมาให้เป็น14
นะฮะ ใช
เท่ากันแบบนี้ถือว่าตีสำเร็จนะฮะ
่ ใช่ครับ
เรียบร้อยครับชัยชนะเป็น
โอ้
ของ Roronoa Zoro สีแดงครับผม
ถ้าเก็บคุยไว้บนมือมันจะมี 15
เรียบร้อยกู
อ่า
แต่เพราะว่าลงไปกะจั่วสองแล้วมันจะไม่บอดแล้วมันบอดโอ้โหแล้วจะบอดต่อด้วย
บอด
โอ้โห
โอ้โห
present ตั้งนาน ขายไม่ออกกูเอ้ยขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันและนักกีฬาทั้งสองท่านนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บอด ครับ ถ้าลงเป็นคิวเฟส
อ่า